สวัสดีเอฟซีทุกคนเด้อ <laughs> โอ้ย มื้อนี้ฉันเมื่อยหลายเด้พี่น้องเอ้ย เมื่อยหลาย เมื่อยจนนอนแอแลด แอแลด แอแลดเด้ นอนแอแลด นอนแอแลดก็คือลุกไม่ขึ้น ลุกไม่ขึ้น น็อก น็อก เพราะว่าเมื่อยหลายเด้ เมื่อยหลายเด้ เก็บของนะ สามที่พุ้นน่ะ สามที่ ก็คือว่าเก็บมาจากอพาร์ตเมนต์เนี่ย ก็คือเฮาเก็บแล้วเอาไปไว้ที่ร้าน เอาไปไว้ที่ร้าน เก็บจากร้าน คือกองเด้ มื้ออื่นนี่ต้องไปเก็บที่ร้านน่ะ ให้เกลี้ยงเลย ให้เกลี้ยง แล้วบัดนี้ก็เก็บมาให้ผัวน่ะ ให้ผัวเอามาไว้ที่นี่ สี่ห้าหกกระเป๋าน่ะ สองรถ สองรถนี่กองเองเต็งจนบ่มีห้อง วางไว้พุ้นน่ะ วางไว้ห้องโซฟาพุ้นน่ะ ตั้งแต่ทางเดินออกมาเนี่ย เก็บใส่ตู้ไว้เนี่ย ห้าตู้เด้ มีแต่เสื้อผ้า มีแต่เสื้อผ้า เฉพาะตู้เสื้อผ้าของผัวเนี่ย แค่ตู้เดียว เฉพาะของเมียนี่ห้าตู้ ปานนั้นต้องให้ผัวขนไปทิ้งอีกสี่ถุงนะ สี่ถุงดำ บ่แม่นถุงดำคลุมหัวเด้ สี่ถุงดำ ขนขยะเสื้อผ้าตัวเองทิ้ง ก็คือว่ามัน ขนาดใด มันก็ 3 ปีแล้วเนาะ 3 ปีแล้วนะ บัดนี้ก็คือบ่ได้ไปเมืองไทยง่าย ยิ่งกองไว้ มันก็ปานนั้นนะ ไม่ได้ใส่กับตู้เลยนะ ใส่กระเป๋าสองกระเป๋าอีกเลย อัดแน่นเปี้ยเลย อัดแน่นเปี้ยเลยเสื้อผ้านะ มันเป็น ส่วนมากมันเป็นชุดราตรี ชุดราตรี แล้วก็ แต่ก่อนเฮาใส่แล้ว <coughs> ขอโทษเด้อ แต่ก่อนเฮาใส่แล้ว บัดนี้ อันใดเฮาใส่ถ่ายแบบแล้ว ฉันก็บ่ได้เอาออกมาทางเฟซทางไลน์ เพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์ มันมีลิขสิทธิ์ คืออันไหนที่เราใส่แล้ว คันเฮาสิเอาออกมาปล่อยทางยูทูบ หรือว่าจะเอามาปล่อยทางเฟซทางไลน์อย่างเงี้ย เฮามีลิขสิทธิ์ เฮาก็ต้องโดนหักไง เพราะว่าเขาซื้อลิขสิทธิ์ของเราไปแล้ว ชุดของเขาน่ะนะ ชุดเฮ็ดงานถ่ายแบบนั่นน่ะ ก็ช่างมันเถอะ อันแล้วเฮาก็ใส่ชุดทั่วไปนี่แหละ หลังจากที่เขาอนุมัติเราปีหนึ่งลงไปแล้ว เขาก็สิบ่มีลิขสิทธิ์ เฮาก็สิเอามาใส่เฮ็ดยูทูบก็ได้ ถ่ายลงเฟซก็ได้ อิหยังก็ได้ ข้างคอกนั่นแหละ เขาก็บ่ให้มีกำหนดปานใดดอก เอา ผู้ลางคนถามมาว่า อาชีพฉันเก็บน่ะ เก็บอพาร์ตเมนต์เนี่ยเกลี้ยง แล้วคืนกุญแจแล้ว บัดนี้มาต้องมาเก็บของในบ้านเนี่ยนะ เฉพาะห้องเฮ็ดงานนี่ ทำงานนะทั้งวันนะ แล้วก็ได้แต่ห้องนอนนะ ได้ห้องนอน แล้วบัดนี้ห้องโซฟามื้ออื่นนี่ ต้องเคลียร์ห้องโซฟา รู้บ่ว่าเฮ็ดงานหลายน่ะนะ เอาผัวนะ <laughs> เมียตาย เมียตาย เมียตายก็เก็บสมบัติของเมียเด้ นู่นนี่นี่นั่นกองใส่เนี่ย บัดนี้ก็เมียผู้นี้ล่ะ มึงสิเอากู มึงสิเอาของเมียใหม่หรือมึงสิเอาของเมียเก่าเนี่ย นึกนะ เอาของเรามันกองไม่มีทางเดินแล้วเนาะ เอาผิดกันเด้ ผิดกับผัวเด้ <laughs> ว่ามึงจะเอาของเมียเก่านะ บอกนะ เดี๋ยวฉันต้องไปเช่าที่อยู่ใหม่ คันสิเอาของเมียใหม่ก็ต้องเคลียร์ของเมียเก่าให้เกลี้ยง จั่งใดเขาก็ตายไปแล้วนะ มึงสิเก็บไว้เฮ็ดหยัง เฮาว่าจั่งซี้เด้ ใช้อารมณ์รุนแรงกันเด้ เฮาว่าดีแล้วนะ คิดว่าอันเฮาบอกเขานั่นน่ะ ตั้งแต่เดือนธันวา ธันวา มกรา กุมภา มีนา 4 เดือนนี่แหละ เฮาให้เคลียร์ของเมียเก่าให้เกลี้ยง เพื่อที่จะ ฉันเนี่ยนะต้องมาอยู่ ให้เวลาผัว 4 เดือน เฮาว่าจั่งซี้แหล้ว 4 เดือนน่ะ ฉันพูดทุกเดือนทุกเดือนนะ อันนั้นก็ของเมียเก่า อันนี้ก็ของเมียเก่า เขายื่นคำขาดนะ อันใดก็เป็นของเมียเก่า เมียเก่า แยกห้องนอนเลย แยกห้องนอน นอนไปแล้วก็ฝันหวานหาเมียเก่าเธอตลอดเวลา เฮาว่าจั่งซี้เด้ ฉันก็จะนอนอีกห้องหนึ่ง ฉันก็จะฝันหาผัวใหม่ตลอดเวลาคือกัน เอาแม่นแบบนั้นน่ะ เธอสะสมของเมียเก่า ฉันก็จะเริ่มคิดเรื่องผัวใหม่ เฮาว่าจั่งซี้เด้ เพราะว่าสักวันหนึ่งถ้าฉันเจอผัวใหม่ ผัวใหม่หาที่อยู่ให้ฉันได้ ฉันจะไปทันที เฮาว่าจั่งซี้เด้ 4 เดือนแล้วนะ สมควรที่จะเคลียร์ของเมียเก่า เพิ่นว่าบ่ฮู้ว่าสิเอาไปไว้ไส บ่ฮู้ว่าสิไว้ไส หนึ่ง คันเธอมีญาติโกโหติกา หรือว่าเพื่อนเธอนะ ให้เขาไป คันบ่ให้เขาไป เธอก็ต้องขนทิ้งขยะ ยังไงเธอตายแล้วมันก็ต้องมากองให้ฉันรับผิดชอบอยู่ดี เฮาว่าจั่งซี้เด้ คิดอยู่เด้ เมื่อวานนี่ คิดแล้วคิดอีกนะ โน่นนี่นะ เฮาว่าจั่งซี้เด้ โอเค ฉันขอเวลาเธอนะ จากนี้ไปถึงสิ้นเดือนนะ แล้วฉันก็จะกองของเต็ม ไม่มีทางเดินก็ช่างมัน หนึ่ง ฉันจะไม่นอนกับเธอ จนกว่าเธอจะเคลียร์ทุกอย่างเสร็จ และสอง ถ้าวันหนึ่งฉันเก็บของไปเกลี้ยงจากบ้านเธอเมื่อไหร่นะ เฮาว่าจั่งซี้นะ อย่ามาเสียใจนะ เพราะฉันเป็นคนที่ให้โอกาสเธอมา 4 เดือนเต็มๆ แล้วนะ 4 เดือนเต็มๆ แล้ว ถ้าเธอยังคิดว่าเสียดายของเก่า ฉันก็จะเอาผัวเก่าฉันคืน หรือว่าฉันจะหาใหม่ คิดหนักเลยบัดเนี่ย กระตือรือร้นวันนี้นะ กระตือรือร้น โอ้ย ขนของอยู่ในตู้ของเมียเก่าออกมากอง กอง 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 ขนทิ้งขยะ 70% ที่เหลือ 10% ก็คือของเจ้าของ แล้วเฮาว่า สะสมของเก่า อ้าว เป็นคนที่สะสมของเก่านะ นู่นนี่นี่นั่น ของที่ตัวเองซื้อหลายอย่างอะ สะสมของเก่า เฮาว่าคันเธอสิเอาจั่งซี้นะ เธอเอาไปไว้สถานที่สะสมของเก่า เพื่อที่จะให้คนอื่นเขาอนุรักษ์นู่นนี่นี่นั่นไป ไม่ใช่ว่าจะมากองตรงกองกองกองเต็ม เพื่อว่าเขาว่าหาจั่งใดด้วย <laughs> ฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าเธอจะมีเสื้อผ้าเยอะขนาดนี้นะ เธอเอาเมียแก่เฒ่ารุ่นราวคราวเดียวกัน มันสิบ่มี เธอเป็นคนตัดสินใจเองบ่แม่นติ ว่าเอาสันน่ะ ของอยู่ที่บ้านอพาร์ตเมนต์นั่นน่ะ ฉันก็ต้องเอามา เธอแก่แล้วนะ เธอไม้ใกล้ฝั่งนั่งใกล้ห้วยนั่นนะ นั่งเป็นกบอยู่อันลำคลองนั่นน่ะ จะโดดลงน้ำเมื่อไหร่ก็ได้ เขาสิแล่นมาจับไปแกงมื้อใดก็ได้นะ ฉันว่าจั่งซี้เด้ แต่ฉันเนี่ยต้องทำงานนู่นนี่นี่นั่น เพิ่นก็ว่า เฮ้ย เฮ็ดงานไปหยังหลายกะดอนู่นนี่นี่นั่น เฮาก็เลยว่า เฮาสิเอาหยังกันหลายเที่ยแท้ มื้อใดเอาเที่ยเดียว คืนเดียวจบเลย 3 เดือนเฮาจะเอากันเทื่อหนึ่ง ในเมื่อเธอเอานู่นนี่นี่นั่น ถ้าเธอตายไปนะ เอาเธอตายไปนะ ฉันก็เหงาไง เหงาไง เขาว่า เฮาเฮ็ดงานไปเรื่อยๆ ช่วยเหลือคนนั้นคนนี้คนนี้คนนี้ ฉันก็จะไม่เหงา หรือว่าให้ฉันมานอนเหงาแล้วกินยานอนหลับคิดถึงเธอ ฝันหวานอยู่ตลอดเวลาว่า มื้อใดผัวฉันสิตื่นมา บ่ได้เข้าเบ้าเข้าเมรุ เข้าหลุมเข้าฝังอิหยังข้างคอกนะ แล้วฉันต้องกลายเป็นโรคซึมเศร้าทุกวันทุกวันนะ เพื่อที่จะฝันเห็นเธอโดยที่ตายแล้วไม่มีวันกลับคืนมานู่นนี่นี่นั่นนะ <coughs> ขนาดเธอตาย เมียเธอตายนะ เธอยังควงเมียใหม่ก็คือฉันเลย เธอสิเอาจั่งใด เฮาว่าจั่งใด บ้านแตกสาแหรกขาดนะ บ้านแตกสาแหรกขาดนะ หน้าดำหน้าแดง นู่นแดงนู่นนั่นนู่น วืดวัด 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 โอเคนะ ฉันให้เวลาเธอนั่งสงบสติอารมณ์ 1 ชั่วโมง ตอนนี้ยังไม่สายหรอก เธอไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะ แล้วอย่าฝันนะว่าฉันจะเคลียร์พินัยกรรมให้เธอ ในเมื่อเธอต้องมาเอาแต่เมียเก่าเธอนู่นนี่นี่นั่น ของเธอสะสม เธอเอาฉันเข้ามาเพื่ออะไรนู่นนี่ อย่าลืมนะ พินัยกรรมมันอยู่กับฉันแล้วนะ เพราะทุกอย่างอะมันขึ้นอยู่กับเธอ ไม่ขึ้นอยู่กับฉัน ในเมื่อเธอไม่ให้ความร่วมมือฉัน อะไรก็ของเมียเก่านู่นนี่นี่นั่นน่ะ ฉันไม่มีที่อยู่ ฉันไม่มีที่เก็บเสื้อผงเสื้อผ้า เพราะอะไรก็เป็นของเมียเธอหมด ฉันจำเป็นต้องออกจากอพาร์ตเมนต์หลังนี้ออกไป ภายใน 24 ชั่วโมง ยื่นคำขาดนะ ขนของเมียเก่ากองเต็ม เอาไปทิ้ง เอาไปทิ้ง ทิ้งเสร็จแล้วเดินมา ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ เพราะว่าเขาแก่แล้ว ส่วนมากเขาแก่แล้วเขาก็จะสะสมของพ่อของแม่ของนู่นนี่นี่นั่นน่ะนะ มันสะสมบ่ได้นะ ฉันบอกว่า คันตายแล้ว สิให้ฉันเอาไปฝังนำเธอบ่ สิให้ฉันเอาไปเผาบ่ เฮาว่าจั่งซี้น่ะ กฎหมายน่ะก็เผาได้เธอนั่นแหละ ของทุกอย่างนะมันเป็นภาระของฉันนะ ไหนฉันต้องมาเก็บนู่นนี่นี่เนี่ย เธอเคลียร์ให้จบ มาคิดได้เด้บัดนี้ คิดได้ เขาก็เลยเก็บของเกลี้ยงหมดเลยวันนี้นะ เก็บเคียงกล่อง เก็บเคียงกล่อง โอ้ย เก็บเคียงกล่อง เก็บของเกลี้ยง <laughs> โอ้ย ใส่อารมณ์กับผัวมากเลยนะวันนี้ บอกผัวว่า หนึ่ง บ่นอนนำกัน เพราะว่าอยากให้ผัวน่ะ หนึ่ง มีวินัย หนึ่ง มีวินัย อย่ามาใช้แต่อารมณ์นะ เฒ่าแล้วแก่แล้ว หมดวัยอันควรสิเอาอกเอาใจ ยิ่งเฮาเอาอกเอาใจเนี่ย นั่งงอคอหัก สิบ่เอาอกเอาใจแล้ว เฒ่าแล้ว เธอสมควรที่จะดูแลฉัน เฮาดูแลแล้ว เฮาเอาใจแล้ว กำเริบ โรคกำเริบ โรคที่จะต้องให้เมียนั่งกอดนู่นนี่ตลอด ฉันทำมา 4 เดือนเต็มๆ แล้ว เธอไม่ปรับปรุงตัวเองนู่นนี่นี่นั่น เธอสัญญาว่าเอาฉันเข้ามาเมื่อไหร่แล้ว จะขนของเมียเก่าทิ้งให้หมด แล้วเธอจะเอาของกองเต็มบ้านเนี่ย มันของกองเต็มบ้าน เดินไปตรงนั้นตรงนี้ แล้วก็บ่นเฮาได้ไหม ของเธอเยอะเกินไป ของนู่นของนี่ของนี่ของนั้น บ่น บ่นเฮาซุมื้อน่ะ เฮาว่าบ่นโลด บ่น บ่นไปฮอดละตายเมื่อใดสิบ่ได้บ่นน่ะ คิดหนักเลยวันนี้ <coughs> โทรหาผู้จัดการ ผู้จัดการบอกว่า ขนของออกโลด ไม่ว่าไล่เลียงโน่นนี่นี่นั่น เพราะมันบ่แม่นความผิดก็ เฮาไม่สามารถที่จะขนของมากองไว้อย่างนี้ได้ ผัวที่บ่เคลียร์หยังจักอย่างจั่งซี้นะ เฮาก็เลยแบบเตรียมตัวจะย้ายออกแล้วนะ คิดหลาย พร้อมที่จะย้ายออก 24 ชั่วโมง ให้เวลาคิดนะ บัดนี้คิดนะ คิดว่าจะตัดสินใจว่า ขนของเมียเก่าทิ้ง เอาเมียใหม่ บัดนี้ฉันก็เลยเก็บบ้านทั้งวันเลยมื้อนี้ เก็บทั้งวัน ห้าตู้เต็มไปด้วยเสื้อผ้า คิดเบิ่ง <coughs> แล้วบัดนี้ก็เคลียร์ห้องเฮ็ดงานเจ้าของ แล้วบัดนี้ก็เคลียร์ห้องนอน รื้อห้องนอนทุกสิ่งทุกอย่างออก นั่นแหละ เป็นหยังฉันบ่ค่อยว่าง บ่ค่อยว่าง บ่ค่อยว่างตอบข้อความพวกนี้ แต่วันนี้นะ แค่เก็บห้องนอนกับห้องเฮ็ดงานเนี่ย เกลี้ยงลงอ่องเลยเด้ <laughs> เกลี้ยงลงอ่องเลยเด้ แล้วบัดนี้ก็สิไปเก็บที่ร้าน เก็บที่ร้าน ใส่ใต้โต๊ะใต้เตียง ใส่อันนู้นอันนี้ อันนี้อันนั้นไว้ ฉันในอนาคตนะ อนางอนะ ถึงมันจะมาไม่ถึงก็แล้วแต่ ฉันจะว่าสิย้ายไปอยู่สวีเดนนำลูกพู้นล่ะ เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวแล้วนู่นนี่ว่าจะไปอยู่สวีเดน แล้วก็ถ้า FC ยังรักมาดามอยู่นะนู่นนี่นะ ฉันก็อยู่ตรงไหน ฉันก็ยังมีมาดาม คัน FC บ่ฮักแล้ว ถึงฉันอยู่นี่ มันก็บ่มีความหมายดอก บ่มีความหมาย วันนี้นะ คลิปต่อไปฉันจะพูดเรื่องกราฟิก กราฟิก เอาเบิดมื้อนี่มากินข้าว ทุ่ม 2 ทุ่มเลย กินข้าวเย็น 2 ทุ่ม กินปลาไปครึ่งตัว ครึ่งตัวแม่นบ่ล่ะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง กินปลาสองคนกับผัวเนาะ มันเมื่อย มันเมื่อย แทบไม่หิวข้าวหิวน้ำเลย เบิดมื้อ ฟาดกระทิงแดงไปกระป๋องหนึ่งได้บ่เนี่ย ก็อยู่ได้หั้นล่ะ หาลางเทื่อเฮาคิดหลายอย่าง เฮาพร้อมที่จะลุย บัดผัวน่ะ จื้อลือ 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 บ่นอนนำ บอกแล้วว่าภายในจากนี้ไปถึงสิ้นเดือน จะไม่นอนด้วย จนกว่าจะปลงทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาว่าจั่งซี้นะ คันน้ำอยากจวดเฮาแล้ว จับนู่นจับนี่ เฮ็ดให้เฮาขึ้น ขึ้นแล้วทำอะไรเราไม่ได้ อย่างเงี้ย คิดหลายแหละ ไม่ต้องจับอะไรทั้งสิ้นละ เฮาว่าจั่งซี้ เพิ่นคิดหลาย คิดหลายหยัง คิดหลายว่าเฮาสั่งเคลียร์ของเมียเก่าทิ้ง คิดเบิ่งเด้อ เพิ่นน่ะ ใส่แหวนน่ะ ยังใส่แหวนเมียเก่าอยู่ เพราะว่าเขาแต่งงานกันมา 40 กว่าปีแล้วนะ เมียตายที่เป็นโรคมะเร็ง แหวนเมียเก่าเนี่ยบ่เคยถอดออกจากมือเลย ยังใส่ดับเบิลซ้อนกันอยู่ มึงใส่ซ้อนได้ กูก็ใส่ซ้อนได้ เฮาว่าจั่งซี้น่ะ มึงมีใจคิดฮอดเมียเก่าได้ กูก็มีใจคิดฮอดผัวเก่ากูได้คือกันน่ะ นึกอยู่ในใจเนี่ย เฮาบ่ว่า คิดหลาย คิดหลาย ก็ธรรมดานั่นแหละ ในเมื่อเขายังรักกันอยู่ เฮาซั้นบ่ได้ว่าได้ห้ามเด้ เธอรักเมียเก่าได้ ฉันก็รักผัวเก่าฉันได้ เฮาว่าจั่งซี้เด้ คิดหลาย เมื่อไหร่เธอจะนอนกับฉัน บ่นอน จนกว่าเธอจะปรับปรุงตัวเองได้พู้นแหละ เดี๋ยวนี้โอเคแล้ว คันเมียสิเฮ็ดงานน่ะ อย่ามาเปิดประตูงองแงงงองแงง ดู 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 เปิดประตูมาเบิ่งเฮา แล้วก็ไป ให้สิทธิ 50-50 นะ ต่อไปเนี่ย ฉันให้สิทธิเขา 70 เปอร์เซ็นต์ คันอยากเบิ่งก็มาเปิดเบิ่งเฮา เปิดประตูเบิ่งเฮาว่าเฮายังมีชีวิตอยู่ เฮาเฮ็ดงานอยู่จั่งซี้ แล้วเพิ่นก็ไป บัดนี้เพิ่นว่า คันเธออยู่ห้องนอนแล้ว ฉันสิบ่ยุ่งกับเธอ เธอดูข่าวนะ ถ้าฉันมาเคลียร์เธอ จุดๆๆๆ พูดนั่นพูดนี่ เธอก็ต้องสนใจข่าวนู่นนี่นี่นั่น ตั้งแต่เกิดสงครามเนี่ย อารมณ์เพิ่นเปลี่ยนไป หงุดหงิดขึ้นมากขึ้น อันกินยาก็คือกัน บ่กินตรงกำหนด อันใดวันไหนที่เมียไม่สั่งให้กินยาแล้วน่ะ ลืม หาลางเทื่อฮอดเที่ยงคืนบ่กินยา ฉันเนี่ยหนึ่งต้องทำอาหารให้กิน แล้วก็สองเนี่ยต้องคุมให้กินยา ถ้าวันไหนกินยาแล้วจะอารมณ์ดี คันมื้อใดกินยาบ่นั่นแล้วหงุดหงิดหน้างอคอหัก ว่านะ เนี่ย ฉันเนี่ยมีหน้าที่หลายเด้ ต้องเป็นหมอให้ผัวน่ะ คุมหลายอย่างนะ คุมหลายอย่าง คุมทั้งอาหงอาหาร เหนื่อยแค่ไหนผัวสิบ่กินข้าวเด้ เดี๋ยวเพิ่นผอมลงเยอะแล้ว ผอมลงเยอะแล้ว เพราะว่าคันสิคุมเฮากินข้าวนำ เฮาก็น้ำหนักขึ้น ฉันก็เลยว่ากินข้าวมื้อละเทื่อ กินผลไม้เป็นอาหารหลักเด้ บัดนี้ฉันบอกแล้วว่า อยากกินหยังสิเฮ็ดให้ผัวกิน แต่อย่าให้ฉันนั่งกินนำเถาะ มันบ่กลืนบ่ลง ฝืนกินน่ะ ใส่ตู้เย็นไว้ก็แล้ว นู่นนี่แล้ว ฉันชอบกินผลไม้กับผักเป็นอาหารเด้บัดนี้ โอ้ย คลิปฉันไปหลายแล้วนะพี่น้อง ฉันบ่มีเวลาตอบคอมมงคอมเมนต์อิหยัง ฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะ เพราะว่าฉันเมื่อย เมื่อยหลาย มวยหลาย มวยหลายกองเองเต็งนั่นแหละ สิพันคอแล้วแหละ บ่มีเวลาเบิ่งมัน <laughs> เมื่อยหลาย ฉันเป็นคนชอบสนุกชอบตลกเด้อ ถือสาฉันบ่หล่อนดอก <laughs> โอ้ย อ๋อ โอเคนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ เอา คอฉันเนี่ย มันสลิดสะดิดสะดิ้งเป็นปกติแล้วแหละ เพราะฉันก็พยายามจะไม่ซีเรียสเนี่ย